สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาพบกับพวกเรา thescfilmcrew นะครับผมซันจาก thescfilmcrew
แล้วผมที่จาก thescfilmcrew ครับ
กับสตูดิโอใหม่ยิ่งใหญ่ใช้ไรกว่าเดิมนะครับ
ว้าว
ตอนนี้นะครับช่องพวกเรา thescfilmcrew ก็ขึ้นมาถึง 1,000 Subscriber แล้วครับผม
ขอบคุณครับ
ขอขอบคุณผู้ติดตามทุกคนนะครับที่ Subscribe แล้วก็ติดตามพวกเรากันมานะแล้วก็พวกเราก็จะทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆว่างก็ทำไม่ว่างก็จะลงให้ได้
ใช่ครับ <laughs> เราก็จะพยายาม
นะ thescfilmcrew นะครับเกิดมาจาก ผมนะครับซันแล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งก็คือคลิฟชื่อง่ายๆเลย SC ซันคลิฟมันโง่มากแต่ก็ใช้มาจนติดจนชิน
จนถึงทุกวันนี้
จนติดจนชินแล้วก็เลยอ่ะใช้มันต่อไปแล้วกัน ซึ่งมันเริ่มมาจากการที่พวกเราชอบ การถ่ายรูปถ่ายวิดีโออยู่แล้วแล้วเราก็ มานั่ง คุยกันว่าเราอยากทำวิดีโอแล้วเรามีต้องการแพลตฟอร์มที่จะลง ตอนแรกเป็นวิดีโอ สำหรับโรงเรียนเลยครับเป็น
ก็คือเป็นงานโรงเรียน
งานโรงเรียนล้วนๆเลยก็คือเกี่ยวกับ MUIDS ซึ่งถ้าใครเลื่อนลงไปดูก็จะเจอว่ามีแต่งานโรงเรียน MUIDS ซึ่ง
เยอะไปเยอะแยะมาก
อยากเข้าไปดูก็ได้นะครับ แล้วก็ ซึ่ง ตรงนั้นเนี่ยก็ทำกันมาจนออกจาก MUIDS พอออกปุ๊บก็โอเคต่างคนต่างแยกย้ายคลิปก็ไปเรียนเราก็เรียนพอมาเข้ามหาลัยนะครับ
คนละที่
เราก็มาเจออีก2คนก็คือไทม์และที ก็ทีและไอ้ไทม์นะครับ ซึ่ง2คนนี้ก็จะ มาช่วยในด้านของการถ่ายทำ ตอนแรกก็แค่รู้จักกันเฉยๆแล้วก็ชวนๆกันมาแล้วสรุปก็เนี่ยก็ติดกันอยู่กันจนทุกวันนี้
ใช่ครับผม
ก็เลยดีว่าเรามีทีมงานช่วยนะครับเพราะถ้างั้นก็คงตายไปตั้งแต่วันแรกๆแล้วล่ะไหนๆก็ครบ1,000 sub แล้วเราก็จะมา อธิบายตารางการลงนะครับให้ทุกคนฟังว่า
เราลงแผนงานยังไงคลิปไหนวันไหนบ้างเวลาไหนบ้างอยากรู้อยากดูว่ารายการนี้ลงเมื่อไหร่เราจะได้ติดตามได้นะครับ
วันนั้นนะครับก็ตอนนี้นะครับเรามีทั้งหมด4รายการ
สี่รายการ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ก็เยอะนะ
4รายการนะครับก็คือ1เป็นรีวิว
ก็คือ SC Review นะฮะ
ครับ2คือ vlog
Vlog นะครับ
ก็คือเป็นการไปเที่ยว blah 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 3คือ Gadget to you ซึ่งก็จะเป็นรายการของทีนะครับซึ่ง
ครับผม ก็เป็นรายการที่จะไปดูเทคโนโลยีต่างๆที่อาจจะเกี่ยวหรือไม่เกี่ยวกับรถยนต์ก็ตามเนี่ยเราก็จะมาพูดกันสั้นๆก็ซึ่งขออธิบายเริ่มต้นหน่อยละกันว่า toyougraphy เนี่ยตอนแรกมันเป็น เพจใน IG ที่ถ่ายรูป portrait หลักๆนะครับแล้วจนผมมาเจอคุณซันคุณซันก็เปิดคลิปไปดูเป็นเกี่ยวกับรถยนต์ซึ่งตอนนั้นเราก็ชอบบ้างนิดหน่อยแต่ ด้วยความที่เรามีเทคนิคการถ่ายรูปเนี่ยซันก็ชวนไปถ่ายเอ้ยแบบไปถ่ายช่วยถ่าย
ตอนนั้นเริ่มถ่ายรูปป่ะเริ่มจากการมาช่วยกันถ่ายรูป
ปกคลิปให้หน่อย ใช่ตอนนั้นเริ่มจากการถ่ายรูปก่อนจากนั้นพอเราเข้าไปอยู่ในนั้นนานๆเนี่ยเราก็เอ้ยขอลองถ่ายวิดีโอหน่อยอะไรเงี้ยจนมาเป็นช่างกล้องของ SC ปัจจุบันนะฮะ
ก็ถ้าใครอยากให้เรารีวิว gadget อะไรนะครับหรืออุปกรณ์กล้องเราก็ได้นะเพราะอุปกรณ์กล้องเราก็ไม่น้อยเหมือนกันนะครับ
อืม ก็คือแบบอยากรู้ว่าเราใช้อะไรถ่ายเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเวลาออกกองนะก็ถามได้เลยเราก็จะรีวิวให้
ก็ ถามมาแล้วเดี๋ยวพวกเราก็จะรีวิวกันให้
ใช่ครับแบบ what's in the bag อะไรอย่างงี้
อะไรอย่างนั้นก็น่าทำนะ
เออ
ประมาณนั้นนะครับคือรายการ Gadget to You แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น รายการเนี้ยรายการเก่าแกะกล่องนะครับก็คือ
รายการนี้เลยใช่
thecrewtalk นั่นเอง
ครับผม ก็ถ้าใครเคยเลื่อนลงไปดูก็จะเห็นอยู่ว่าเป็นการพูดคุยคุยกับเพื่อน discussion ว่า นวัตกรรมในโลกยานยนต์เนี่ยมันมีอะไรใหม่ๆบ้างแล้ว opinion ของแต่ละคนอ่ะมันเป็นยังไงใช่
ใช่ มันมีอะไร pop up ขึ้นมาใหม่ มันมีอะไรถูก renovate ไหม
อืม
หรือว่า opinion ของแต่ละคนเป็นยังไง
อืม
เราก็จะเอาเพื่อนเรามาคุยกันเรื่อยๆ เพื่อที่จะ ได้มี opinion ที่แตกต่างกัน
ใช่
แล้วก็มาคุยกันว่าแต่ละคนรู้สึกคิดเห็นกับ topic ต่างๆ อย่างไร
แล้วมันก็เหมือนกับเป็นการแชร์ไอเดียไปในตัว
ใช่
แล้วลงเมื่อไหร่ครับ
ตารางลงนะครับ ตอนนี้ถ้ามันเป็นไปได้นะ อาทิตย์แรกของเดือนก็จะเป็น ตัว to you
ครับผมก็คือ
เกม Gadget to you
Gadget to you
จะเป็นอาทิตย์แรกของเดือนนะครับ และอาทิตย์หลังจากนั้น 2 อาทิตย์จะเป็น vlog
หรือรีวิวรถ
ใช่เป็น vlog หรือรีวิวรถ ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะดูตาม footage ที่เรามี ว่าถ้าสมมุติเราไปถ่ายรีวิวมาเยอะ เราอาจจะลง vlog ไม่ได้เพราะเราไม่มีเวลาไปถ่าย vlog
อืม แล้วบางทีเราก็ไม่มีรถมาให้เรารีวิวด้วย
ใช่แต่ถ้าสมมติบางทีเราไม่มีรถมาให้รีวิว เราก็ไปถ่าย vlog ออกมาให้ทุกคนดูกันนะครับ
ใช่ครับ
และที่สุดท้าย ของเดือนก็จะเป็นรีวิวแน่ๆ
อืมอันนี้ชัวร์ๆก็คือเราพยายามผลิต
ใช่
คอนเทนต์ออกมาที่เกี่ยวกับการรีวิวรถอะอย่างน้อยเดือนละ1คันนะฮะ
ใช่ และ รายการเก่าแกะกล่องนะครับ thecrewtalk ก็จะไปอยู่
อืม
วันจันทร์ ตอนเที่ยง
ครับผม
นะครับ ซึ่งวันพุธก็ลงตอนเที่ยงเหมือนกันนะอันนี้วันจันทร์ตอนเที่ยงก็จะเป็น thecrewtalk ลงทุกอาทิตย์เลยเหมือนกัน ถ้าเกิดอาทิตย์หนึ่งเราจะลงกัน2คลิป ก็คือวันจันทร์และวันพุธ
ครับผม
นั่นแหละครับ
ก็ไปติดตามกันได้นะครับที่ เนี่ยแหละช่อง SC Film Crew กด subscribe
กด subscribe นั่นแหละฮะลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
ใช่ครับเวลาคลิปลงก็จะได้เห็น
จะได้เตือนแล้วก็จะได้ดูคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับ อยากให้พวกเรารีวิวอะไร อยากให้ทีได้รีวิว gadget อะไร รีวิวรถอันไหน ก็คอมเมนต์มาบอกพวกเราข้างล่างได้ และเดี๋ยวมี thecrewtalk อยากให้เราคุยกันเรื่อง topic อะไร อาจจะไม่ได้มีสาระอะไรมาก
อืม
อาจจะเป็นการมาคุยกันของเพื่อนๆกันเอง มาแชร์ไอเดียกันของเพื่อนๆด้วยนะครับ
ใช่ อืม
บอกพวกเราข้างล่างได้ ถือว่า
คอมเมนต์ไว้เลยด้านล่างนะครับ
คอมเมนต์ใน คลิปนี้ไว้ได้เลยว่าทุกรายการเลย และแฮชแท็กไว้ก็ได้ #SCReview
อ่า
#gadget2u หรือ #thecrewtalk นะครับ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ โอเค เดี๋ยวเราจะเอาเก็บไปคิดแล้วเอาไปทำกัน
อืม
นั่นแหละครับ นั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะครับ อธิบายคร่าวๆ เป็นฉลอง1000 sub ไกลๆนะครับ ก็ขอบคุณทุก subscriber อีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ติดตามพวกเรานะครับ แล้วก็พวกเราก็จะทำคลิปกันต่อไป
อยากจะทำอย่างเต็มที่นะครับ
ครับผม ครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีและเจอกันครับ
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
เยอะๆหน่อย อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนั้นแหละ กี่นาทีแล้ววะ 8 นาที
เรา Gadget to you อะ
โคตรไนซ์เออว่ะ ลืม
<laughs> ยัดเข้าไปตรงไหนดีวะ
ยันไม่ได้เพราะเราพูด3มาตั้งแต่แรกแล้ว
เออ
ถ่ายไหมคัด